สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card เนาะในหัวข้อที่เพื่อนๆนำเสนอเข้ามานะคะ เค้กก็จะพยายามทำให้ครบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกำลังใจนะคะจาก จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าเทวดาที่รักษาคุ้มครองปกป้องดูแลตัวคุณอยู่นั่นเองนะคะ เขาอยากจะให้กำลังใจคุณว่ายังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว Spirit Guide เนี่ยเราเราไม่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วบางคนอาจจะทราบเนาะแต่บางคนก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครอะไรเงี้ยแต่เขาก็คอย ปกป้องดูแลเราอยู่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ อาจจะมาจากความเชื่อหรือใดๆก็ตาม แต่คำแนะนำที่จะออกมาเนี่ยก็เค้กขอให้เป็นเรื่องดีๆสำหรับทุกคนแล้วก็นำไปปรับใช้ได้อะไรเงี้ยนะคะ มาลองดูนะมีการ์ดสามใบนะคะ เป็นตัวแทนไพ่สามกองให้เลือกกองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือใบนี้เนาะกองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ลองเลือกดูได้เลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเริ่มเลยนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ กองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณเนาะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ กันตุลเมถุน นะคะ เอ่อแล้วก็กุมนะคะ เมถุนตุลกุมกัน จริงๆฉลาดฉลาดคิดเยอะแบบนี้นี่มีอะไรอีก เมษเหรอ ถ้าเยอะถ้ายาวหน่อยเมษนะคะ ธนูนะคะ โอเคประมาณนี้เนาะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกหรือว่าให้กำลังใจคุณว่า คืออะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย เก็บไว้เป็นบทเรียน เมื่อก่อนคุณเคยเจ็บ แต่ตอนเนี้ย คุณไม่ได้เจ็บแล้วนี่ มันมันเหลือแค่ความทรงจำ มันเหลือแค่ ภาพจำอ่ะ เออ ดังนั้นน่ะ คนเดียวที่จะทำให้ ตัวเองอ่ะหลุดพ้นออกมาจากจุดนั้นได้อ่ะ คืออย่างแรกอ่ะมันคือเวลา อย่างที่สองคือตัวคุณเองที่จะไม่นึกย้อนกลับไป ไม่เอาความทรงจำเหล่านั้นกลับมาทิ่มแทงตัวเองอีก วันใหม่ๆ โอกาสของคุณ คนของคุณ เนื้อคู่คุณ หรือว่างานที่เหมาะกับคุณอะไรเงี้ย มันรอคุณอยู่ในวันข้างหน้า มันมีแน่ๆแหละ ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว แต่ ตัวคุณน่ะ ยังพยายามไม่มากพอ เขาอยากบอกว่าให้คุณพยายามให้มากกว่านี้หน่อย พยายามที่จะฮึบ ไม่ร้องไห้ คิดบวก พยายามที่จะดึงศักยภาพตัวเองออกมา พยายามที่จะคิดว่าเฮ้ย มันต้องมีวันหนึ่งแหละที่เป็นของเรา วันนี้ไม่ใช่วันของเรา วันหน้ามันต้องเป็นวันของเราอะไรเงี้ย คุณต้องฮึดให้กำลังใจตัวเองลุกขึ้นมา พยายามให้เต็มที่ ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองก่อนแล้วใครจะช่วยเราได้ ถ้าเราไม่แบบไม่ใช้ชีวิตตัวเองให้ดี ไม่ทำดีเพื่อตัวเอง ไม่รักตัวเอง ไม่แบบเปย์ตัวเอง ไม่ทุ่มเพื่อตัวเองอะไรเงี้ย ใครจะอยากมาทุ่มให้เรา คนเดียวที่อยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคือตัวเรานะ อืม นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะคะว่ามันมีเวลาของมันอยู่แหละ วันที่คุณจะได้รับ เขาเรียกอะไรนะ ผลการกระทำ ผลการตอบแทนสิ่งที่ดี ความขยันของคุณ หรือการแบบพยายามของคุณน่ะ มันมีวันนั้นอยู่นะ ที่คุณจะได้รับค่าตอบแทน หรือได้รับผลกำไร หรือได้รับของของขวัญที่ล้ำค่าอะไรเงี้ย หรือเจอคนที่มันใช่จริงๆมันมี แล้วเป็นโชคชะตากำหนดไว้ด้วย ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะต้องอยู่ในจุดที่คุณไม่โอเค คุณลำบาก หรือคุณต้องเหนื่อย หรือคุณต้องพยายามอยู่คนเดียวอะ รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวบนโลกทำอะไรก็ต้องทำเองหมดเลยอะไรเงี้ย ไม่มีใครเข้าใจเลย หรือไม่มีใครถือหาง ไม่มีใครยืนข้างเลยอะไรเงี้ย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว และเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องฝึก ฝึกฝนตัวเอง ฝึกเติบโต ฝึกเรียนรู้ เพื่อให้เก่งขึ้น แกร่งขึ้น แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณได้รับอะไรที่มันยิ่งใหญ่ มันท้าทาย มันเสี่ยงต่อการเจ็บปวด เสี่ยงต่อการถูกหักหลัง เสี่ยงต่อการเสียเงิน เจอสถานการณ์ที่มัน challenge ที่มันท้าทาย หรือว่าที่มันเสี่ยงมากๆอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ คุณจะได้มีประสบการณ์ จะได้มีประสบการณ์ จะได้มีความแข็งแกร่ง จะได้มีความแบบ ความรู้เยอะๆอ่ะ เพื่อที่จะมีศักยภาพด้วยอะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้ไปสู้รบปรบมือกับไอ้สิ่งที่มันใหญ่กว่า สิ่งที่มัน challenge มากกว่าในอนาคตนะคะ ถามว่า เฮ้ยอะไร หมายถึงว่าเราถูก train ในวันนี้ เพื่อไปเจอกับความรักที่ผิดหวังในวันหน้าหรอ เราถูก train วันนี้เพื่อไปเจอกับงานที่ เอ่อ มีแต่เพื่อน toxic ในวันหน้าหรอ หรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าจักรวาลจะไม่ให้อะไรที่มันยิ่งใหญ่กับคุณมา ถ้าเขารู้ว่าคุณไม่มีศักยภาพมากพอ ยังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่เก่งมากพอที่จะจัดการกับเรื่องเหล่านั้น งานสิ่งนั้น ตำแหน่งนั้นๆได้ อย่างเงี้ย เขาจะไม่ให้นะ ดังนั้นคุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เพื่อให้ตัวเองอะเก่งขึ้น แกร่งขึ้น เพื่อรับมือกับสิ่งที่เขากำลังจะให้ในอนาคต เพราะถ้าเขาให้มันตอนเนี้ย คุณรับมือไม่ไหว คุณก็โดนดาบแทงหัวใจ เจ็บปวด เกิดบาดแผลนั่นนี่ว่าไปนะคะ ความหมายเค้กนะยกตัวอย่าง ถ้าวันเนี้ยคุณไม่แบบฝึกตัวเองให้มันชินว่า เฮ้ย ให้นั่งรถเมล์ป่ะ เอ่อ นั่งรถเมล์เบอร์นี้สายนี้ไปลงตรงนั้นต้องใช้เวลากี่นาที ผ่านถนนสายนี้ มีซอยลับไหม ถ้านั่งวินมอไซค์เขาพาไปตรงไหน ไปทางลัดตรงไหนได้บ้าง วันหนึ่ง ถ้าคุณจะต้องซื้อรถเป็นของตัวเอง แล้วคุณดันรีบซื้อตั้งแต่ตอนนี้ แล้วคุณก็ซื้อแบบซื้อรถมาแพงมากเงี้ย ซื้อรถแบบรถยี่ห้อ รถดัง รถแบรนด์ที่ดังมากอะไรเงี้ย แล้วก็ขับเงงงงขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ด้วยว่าทางลัดไปทางไหน คุณไปทำงานไม่ทัน คุณถูกเจ้านายตำหนิ คุณเกิดเรื่องเครียด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเกิดขึ้น เอาไม่มีตังค์ผ่อนรถ เรียบร้อย ต้องขายรถทิ้ง อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับถ้าเขาให้อะไรในตอนที่คุณไม่พร้อมหรือยังรู้ไม่พออ่ะ คุณจะรับมันไม่ไหว handle มันไม่ได้ ดังนั้นตอนเนี้ยจงฝึกเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา ฝึกฝนตัวเอง ฮึบหน่อย ทำให้ตัวเองแกร่งขึ้นเก่งขึ้นเรียนรู้นะคะ แล้ววันหนึ่งอ่ะมันจะมีวันที่เป็นของคุณที่คุณได้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการมา สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เงินจำนวนมากขึ้น ตำแหน่งที่สูงขึ้น คนรักที่ดีขึ้น แต่มันก็มาพร้อมกับความ challenge ลองคิดภาพนะ ถ้าเขารวยเขาดีเขา perfect มาก แต่คุณอะ มองตัวเองว่า เออ แต่เรายังดีไม่พอเขาเลย เอ้ย เราไม่มีตังค์เท่าเขาเลย เอ้ย เราไม่มีอันนั้นนี่ เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเริ่ม self sabotage แหละ แล้วมันก็จะทำลายความสัมพันธ์ดีๆ ทั้งที่คุณเจอคนดีๆแล้ว คิดออกปะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ เขาเรียกเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอยากจะบอกคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เค้กไม่รู้ว่ามันเป็นกำลังใจไหม แต่ว่าก็หวังว่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่สองหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณเนาะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธาตุ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยจะไม่มีเอ่อ เมษนะคะ ก็คือจะมีแค่สิงห์ธนูอะไรจริงๆอ่ะไม่อยากอ่านว่ามีธาตุไฟเลย แต่จริงๆอาจจะมี เพราะอีโก้อะไรเงี้ย ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ เมถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูอะไรเงี้ย โอเค คนที่เลือกกองนี้จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า อย่า ไปคดโกงใคร อย่าทำผิดกฎหมาย อย่าทำผิดศีลธรรม ถ้าแอบคุยกับแฟนคนอื่นอยู่ ไม่ว่าปากจะบอกว่าไม่ได้คิดอะไร คุยกันแบบเป็นเพื่อน หยุด เขาบอกให้หยุด นะคะ คุณมีอะไรบางอย่างที่แอบทำ แอบคิด แต่อาจจะยังไม่ทำ มีคิดอะไรเงี้ย หรือแอบทำไปบ้างแล้ว เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไร มันไม่ส่งผลกระทบหรอก ไม่จริงนะคะ แค่เริ่มคิดอะ ก็คือเริ่มทำละ นั่นแหละ เออ เขาบอกให้หยุด คือเราถามให้ว่า จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณใช่ไหม แบบให้กำลังใจหรืออะไรเงี้ย มันมีสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ เคยทำมาแล้ว อาจจะกำลังหยุดทำ หรือเพิ่งเริ่มทำ หรือกำลังจะทำ หยุด ขอให้หยุด นะคะ เมื่อหยุดแล้ว ทุกอย่าง จะกลับเข้าที่เข้าทางและเป็นไปตามในแบบของมันที่ควรจะเป็น ถ้าคุณกำลังแข่งขันในเรื่องงานหรือทำอะไรอยู่ แล้วคุณ เล่น นอกกติกา ขอให้หยุด แล้วหันมาพยายามแบบคนอื่น แบบปกติทั่วไป ไม่เจ้าเล่ห์ ไม่ทริกกี้ แล้ววันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งข้างหน้า คุณก็จะเหมือนกับได้ในสิ่งที่เป็นของคุณ ได้บัลลังก์ ได้งาน ได้เงิน ได้สถานะ ได้แฟน ได้คนรัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คุณต้องการในแบบที่คุณอยากได้เป๊ะๆเลย อะไรเงี้ย แต่ คุณจะไม่มีทางได้เลย ถ้าคุณยังไม่หยุดทำสิ่งนี้ เคไม่รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยคืออะไร แต่มันเป็นอะไรที่ เจ้าเล่ห์ ขี้โกง แอบทำลับหลัง แอบคุยกับแฟนคนอื่นหรืออะไรเงี้ย มัน มันเน้นไปทางนั้นเลยอะค่ะ energy ไปทางผิด ผิดกฎ ผิดกติกา ผิดศีลธรรม ถึงแม้คุณจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆกับปากตัวเองว่า เอ้ย ไม่ได้คิดอะไร ก็ อืม นิดนึง นั่นนี่ ใครๆก็ทำกันป่ะหรืออะไรเงี้ย เขาบอกให้หยุดนะ หยุดเลยอะไรเงี้ยค่ะ โอเค อันนี้คือเท่าที่เค้กบอกได้นะคะ ก็ลองไปปรับใช้ดูเนาะ ไพ่ใบสุดท้าย กองสุดท้ายนะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ สิงห์นะคะ ตุล พฤษภนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิก อืม เมษด้วยนะคะ เมษ ถามว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ หรืออยากให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เค้กกำลังคุยกับไพ่อยู่ เอ่อ ขออนุญาตวางนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า เค้กอ่านตรงๆเลยนะ เขา เขาบอกให้คุณแยกให้ออกระหว่าง ความรักกับความใคร่อะ แยกให้ออก คนที่อยากมีเซ็กกับคุณไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากแต่งงานกับคุณเป็นคู่ชีวิตนะ แยกให้ออก แต่บางคนน่ะ ถ้ายังไม่มีประสบการณ์มันก็ต้องมีประสบการณ์แหละ เพื่อให้รู้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ใช่ อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยถูก อันเนี้ยไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า คนทุกคนมันไม่มีใครเก่งตั้งแต่ครั้งแรกวันแรก ทำเป็นตั้งแต่ครั้งแรกวันแรก หรือรู้คนรู้จักนิสัยคนตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่มีประสบการณ์ มันไม่มีหรอก ทุกคนต้องลองผิดลองถูกกันทั้งนั้น ดังนั้น อะไรเกิดขึ้นแล้วดีหมด อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารกับคุณว่า อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีหมด บางอย่าง ใช้สัญชาตญาณตัวเอง อย่าจม อย่าติดอยู่ อย่าติดกับดัก ตรงเนี้ย นานจนเกินไป เพราะตัวคุณน่ะ คิดได้ คิดเร็ว และมีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างชัดเจน แข็งแกร่งกว่านั้น บางครั้ง บางที่ บางจุด บางงาน บางคน อย่าไปติดกับ หรือว่าอย่าไปสตั๊ก อย่าไปติดอยู่กับตรงนั้นนาน เพราะมันเสียเวลา ยังมีอีกหลายบทเรียน ยังมีอีกหลายคน ยังมีอีกหลายงาน หลายสถานที่ให้คุณได้ไปทำความรู้จัก ได้ไปเจอ มันมีเรื่องดีๆ มีเรื่องสนุก มีเรื่องน่าตื่นเต้น รอคอยอยู่เยอะแยะไปหมด การเริ่มต้นใหม่อะ รอคุณอยู่ เพียงแค่คุณกล้าที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากจุดที่คุณรู้แล้วว่าเฮ้ย มันเป็นทางตันว่ะ จริงๆอ่ะคุณอาจจะบอกตัวเองว่าไม่ มันไม่มีทางตันข้างหน้า มัน มันแค่มีหมอกบังอยู่เว้ย แต่มันน่าจะมีสะพานหรือเปล่า หรือมันก็อาจจะมีทางไปต่อ มันน่าจะยังเดินได้ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยู่ในจุดที่ยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่ ยอมรับว่าไม่ว่าข้างหน้าหมอกนั้นน่ะ มันจะมีทางเดินหรือไม่มีทาง แต่ในเมื่อมันเป็นหมอกที่มันบังอยู่แล้วมันเบลอ มันไม่ค่อยชัดเจน มันก็ดูไม่น่าเดินไปปะ เพราะเดินไปแล้วอาจจะเจองูเห่า งูพิษ เจออะไรที่มัน เป็นพิษ อะไรที่มันไม่ดีต่อ ต่อตัวคุณเองอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเห็นป้ายแล้วแหละว่าเขียนว่าเขตต้องห้ามอย่างเงี้ย dangerous เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินเข้าไปนะ เขตอันตรายอะไรเงี้ย แต่ยังอยากที่จะแบบ เอ้ย แต่มันมีทางให้เดินเข้าไปนะ อะไรเงี้ย อืม เมื่อคุณตัดสินใจได้เมื่อไหร่ว่าจะออกจากตรงเนี้ย เดินย้อนกลับทางเดิมก็ได้ หรือจะไปอีกทางนึง หรือหาทางใหม่ที่ไม่ใช่ทางที่มันดูเบลอๆแล้วมีหมอกเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจยอมรับความจริงตรงนั้น แล้วหันหลังออกมาได้ เมื่อนั้นจักรวาลจะทำงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำงาน ผลบุญที่เคยทำมา สิ่งดีๆ เรื่องดีๆที่เคยทำมา จะส่งผลให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิต เช่น ได้งานใหม่ที่ดีกว่า ได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วรักให้เกียรติคุณ ทำดีกับคุณ เจอเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ที่คุณแล้วแหละ ว่า จะดึงตัวเองออกมาจากจุดเนี้ยได้ตอนไหน คำว่าการยอมรับ acceptance เนี่ยจุดเนี้ยแค่จุดเดียวเลย การเขาเรียกอะไรนะ เข้าใจกับกับยอมรับได้แล้วอะต่างกันนะ เป็นเป็นคำที่แบบ ถ้าเป็นช่วงทำความเข้าใจอะคือพยายามทำความเข้าใจอยู่ว่า อ๋อ เรื่องเป็นอย่างนี้เหรอ เออ ตอนนี้ใจเรารู้สึกอย่างนี้ เขาทำอย่างนั้น เอ๊ะ งานตรงนี้เราผิดตรงนี้ หัวหน้าพูดว่าอะไรนะ อะไรเงี้ย มันเป็นช่วงทำความเข้าใจ แต่เมื่อมันอยู่ในจุดที่ต้องยอมรับให้ได้แล้วอะว่า อ๋อ ผลมันคืออย่างนี้นะ ที่เหลือ เราต้องยอมรับผลแล้วไปต่อแล้วอะ จุดนั้นแหละเป็นจุดที่สำคัญ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสตั๊กหรือว่าติดอยู่ตรงนั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดสินใจเดินออกมาได้ หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อนั้น จักรวาลจะช่วยคุณทำงานทันทีนะคะ อย่างที่บอกไม่มีใครช่วยให้เราอะลุกขึ้นมาจากโคลนตมที่มันแบบดูดดูดดูดอยู่ได้ คือต่อให้มีคนมาดึงมาช่วยมาแบบเอ้ยยื่นกิ่งไม้มาให้ เขาก็ไม่สามารถเอาคุณออกมาจากโคลนตมที่มันดูดดูดอยู่ได้ ถ้าคุณไม่พยายามที่จะแบบลุกขึ้นมาจากตรงนั้นนะก่อน ดังนั้น จัดการตัวเองนะคะ แล้วจักรวาลก็จะช่วยส่งเสริมคุณให้ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ หรือสิ่งที่คุณควรจะได้เจอ สิ่งที่ดีกว่า คนที่คุ้มค่ามากกว่า คนที่งานที่ให้ผลตอบแทนที่มากกว่า มั่นคงกว่าและดีกว่า หัวหน้าที่มีความเป็นธรรมมากกว่า อืม เคารพคุณให้เกียรติคุณอะไรเงี้ย ลองดูนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย